สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นใส่เบ็ดกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดักหนูไปหลายวันครับ ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นใส่เบ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ เบ็ดโฟมสามหลังครับ แล้วก็เบ็ดไม้อีกกี่หลังเนี่ย สาม สี่ ห้า หก หกหลังครับ นี่ครับ มาหมายนี้ครับ เบ็ดโฟมจะทำใหม่ครับ มันพันกันครับ ขนาดเกาะดีๆแล้ว มาครับ ผมจะใส่ตรงนี้หลังแรกนะครับ หมายก็สวยครับนู่นน่ะ นี่ครับ เป็นทุ่งนาแบบนี้ครับ ผมขี่รถเลาะไปดูครับ เหมาะปักเบ็ดเลยครับ มาครับ ผมก็จะพามาเกี่ยวเหยื่อข้างหลังแรกกันเลยนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับ ตะขอเราครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ เหยื่อวันนี้ใช้ไส้เดือนเป็นล้วนๆนะครับ ไส้เดือนล้วนๆ แล้วผมมาลองปักดูครับ เพราะว่าหมายสวยมากครับ หมายสวยๆอย่างนี้มันน่าติดครับ ปลาดงปลาดุกปลาช่อนอะไรนะครับ วันนี้ก็เบ็ดไม้กับเบ็ดโฟมครับ เดี๋ยวเราถ้าเวลาขากลับเดินเนี่ยต้องเดินดูด้วยครับ เผื่อมันกิน นี่ครับ ไปใส่กันเลยครับ ครับ ก็เป็นแบบนั้นครับ ผมใส่ไปแล้วครับ จะใส่เลาะไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้ามีปลาก็ติดแน่นอนแหละครับ เพราะว่าหมายอย่างนี้แล้วมันไม่มีพลาดหรอกครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ นี่ครับ ผมก็จะเลาะใส่นี้ไปครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ เลาะไป ผมจะใส่หลังนึงนะครับ ตรงนี้เป็นใส่เป็นเบ็ดไม้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ชึบ หลังนี้จะใส่เป็นไอเหยื่อนี้ครับ เหยื่อไส้เดือนครับ แต่ว่า เอ้ย เหยื่อไส้เดือนแหละครับ แต่ว่าเป็นเบ็ดไม้นะครับ มาลองครับ มาลอง หลังนี้เป็นเบ็ดไม้ครับ จะน่าลุ้นไหม บางทีผมเคยนะครับ เคยแบบปุ๊บ พอเดินกลับมาปลาติดเบ็ดก็มีครับ เหมือนในคลิปนั่นแหละครับ ก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลย ยาวๆไปเนี่ยแหละครับ มันจะดีครับ มันจะดิ้นล่อปลาดีครับ นู่นนะครับ มาครับนี่ ผม บ้านผมก็น้ำท่วมนะครับ ไม่ใช่ตรงบ้านผมนะครับ บ้านผมนะอยู่เพชรบูรณ์ครับวิเชียร ก็ถ้าบ้านใครน้ำท่วมมาก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยู่วิเชียรครับ อำเภอไอ้นั่นนะครับ ตำบลซับน้อยอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผมอยู่ที่นั่นแหละครับ วิเชียรน้ำท่วมนะครับเนาะ ไปครับ ไปกันต่อครับ ไปใส่กันต่อ เดี๋ยวค่อยมาเดินลุ้นทีหลังครับ เบ็ด เดี๋ยวหลังผมจะใส่หลังนี้หลังนึงนะครับ เป็นเบ็ดโฟมครับ ท่านผู้ชมครับผมใส่หลังนั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังนี้มันดึงครับไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่าเรามาลุ้นครับ มันดึงมันดึง มันดึงครับมันดึง โอ้ยไม่ติดนี่วะครับมันคาบตรงปลายๆแหมเกือบได้ลุ้นซะแล้ว เอาครับใส่ไปอีก ปลาละครับปลา <coughs> ยังไม่รู้เป็นปลาอะไรครับ3หลังแล้วครับที่ผมใส่มานะครับเนาะ เบ็ดโฟมก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ไปครับไปใส่กันต่อครับ ครับนี่ครับ วัดกันเลยครับ นี่เบ็ดโฟมตรงนี้นะครับ กับเบ็ดไม้ตรงนี้นะครับ ดูซิว่าอันไหนจะถึกก่อนกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูด้วยกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเดินใส่กันต่อครับตามนี้นะครับ ไปครับท่านผู้ชมครับผมยังไม่ได้ทันเดินไปเลยปลากินเบ็ดตอนนี้แล้ว ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมขอลงไปงมก่อนครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่มั้งครับ ไปครับเดี๋ยวผมขอลงไปงมก่อนครับ มันดึงแรงอยู่นะครับ โอ้ย หลุดครับ หลุดครับ โอ้ยพลาดครับพลาด หลุดครับหลังนี้หลุด ดึงมัน ดึงแรงอยู่นะครับเมื่อกี้ ขอใส่กันครับ ยังไม่ได้ดันจะเดินไปเลยครับ ผมนั่งดูสักแป๊บนึงนี่แหละ ครับ ไปครับคอยย้อนกลับมาดูครับ ครับผมก็จะเกี่ยวเหยื่อให้ดูอีกรอบนะครับ นะครับ ผมก็คอยมองหลังนู้นดูอยู่ เฮ้ยเริ่มเหมือนจะดึงนะครับ ปล่อยครับปล่อยครับ เมื่อกี้สงสัยหลุดครับ มันลากไปเกี่ยวหญ้าข้างล่าง ไปครับนี่เสร็จแล้วครับไปครับไปใส่ครับ ครับผมเห็นหลังนั้นกินแล้วครับหลังที่ว่าหลุดนะครับ ยิบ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  ก็เลยมาดูครับ กินนะครับเห็นอยู่เห็นตัวอยู่ครับ นี่ครับโอ้ยนี่ครับไปช่อนน้อยอ่ะ เดี๋ยวปล่อยมันครับ ตัวน้อยหนึ่ง หรือจะเป็นตัวเมื่อกี้เปล่าครับที่มันติดนั่นนะ นี่ โอ้ย ตัวหน่อยเดียวครับ ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ย เสร็จครับ ไม่เหลือหรอกเนี่ย นี่ครับ หลังใกล้ๆก็ยังไม่มีอาการครับ ปล่อยมันไปครับ นี่ครับ ใส่มันซ้ำไปอีกครับ นี่ครับ อย่ามาติดเบ็ดอีกเด้อ เอาแต่ตัวใหญ่ๆครับ ตัวไซส์กลางช่อนป๊อกก็เอาครับ พาเดินดูเลาะ เหลืออีกสองหลังนะครับ พาเดินเลาะดูก่อน หลังนี้ยังครับ เพิ่งจะเอาลง นี่ครับ หมายครับ อยู่เต็มๆครับหมาย เอาอีกแล้วมั้งครับ เดี๋ยวขอเดินกลับไปดูกันครับ โอ้โห นะครับ หลังใกล้ๆกันมีนึบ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 ครับ โอ้โห นี่ไม่ได้ทันไปไหนเลยครับ หลังนี้แหละครับ ที่มันบุ๊บเมื่อกี้นะ จะตัวใหญ่หรือตัวน้อยมาลุ้นครับ ติด โอ้ย หลุด หลุดครับ หลุด หลุดครับ ใส่ไม้ ใส่ไม้ ว่าปลาใหม่นี่ก็เยอะนะครับนี่ เยอะนะครับ ปลาใหม่นี่ เนี่ย ผมจะใส่กลับกันหันมาข้างหลังอีกนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ เดินกลับมาเอาแล้วครับ โอ้โห ไปใส่หลังนั้นกลับมา มาหลังนี้เอาอีกแล้ว น่ะ หลุดอีกแล้ว นู่นนะ ดึงตึ๊บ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 อยู่ครับ เดี๋ยวได้ต้องนั่งเฝ้าเบ็ดเลยครับ สักแป๊บนึงนะครับ แล้วเหลืออีกหลังนึงครับ เดี๋ยวจะไปใส่ตรงนี้ครับ ผมจะเลาะมาใส่ตรงนี้ โอ้ หมายนี่ก็แป๊บเดียวกินครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวน้อย เมื่อกี้ก็ตัวน้อยนะครับที่ติด นั่นนะ ผมเห็นหลังนั้นดึงอยู่นั่นนะ ดึงอยู่นะ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ผมจะใส่ตรงนี้แล้วกันครับ นี่นะครับ หลังนั้นดึงแล้ว อย่าค่อยไปดูครับ ไปครับ ไปครับ ดูหลังนั้นมันยังดึงอยู่ครับ เดี๋ยว ขอนี้ก่อนครับ เบ็ดโฟม ว้าย ตัวน้อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้ในน้ำก่อนแป๊บนึงครับ ขอไปดูหลังนี้ก่อน นี่ นี่ ดึง มันดึงครับ นั่น แป๊บเดียวก็หลุดไปอีกแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับ ใส่เหยื่อใหม่ครับ ครับ นี่ครับ เดินกลับมามันเอาแล้ว มันติดแล้ว โอ้โห หลุดอีกแล้ว หมายนี้ใช้ได้เลยครับ จะหลุดกับหลุดครับ เดี๋ยวก่อนครับ หมายนี้จะได้เลยครับ เกี่ยวกันครับ นี่แหละ นี่แหละ กินแล้วคือโดนครับ เดี๋ยวดูเบ็ดโฟมหลังนี้ก่อนครับ ครับ โดนครับ หลังนั้น เหมือนมันจะดึงอะ มันดึงครับ นี่ครับ โอ้ย ไม่ใช่หลุดอีกแล้วมั้งครับ นั่น ปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวจะเสียบใหม่ครับ ต้องเสียบใหม่ นี่นะครับ ไปครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวกลับบ้านเลยครับ เดี๋ยวยังไงยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ